เรื่องย่อละครเว้าวอนรัก เชิญขวัญหนีจากการถูกจองจำด้วยการใช้เล่ห์กลหลอกให้แต่งงาน และการถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรฆ่าเจ้าบ่าว เชิญขวัญต้องไปเจอกับพ่อเลี้ยงปางไม้เมืองเหนือสองคน คือพ่อเลี้ยงหน้าเหี้ยมอย่างเขตคาม และพ่อเลี้ยงหนุ่มรูปงามอย่างชเลบุตร ด้วยความสวยดุจเจ้าหญิงของเชิญขวัญทำให้ไฟรักเพลิงแค้นแห่งภูพญาลอปะทุขึ้นอีกครั้ง ปีพุทธศักราช 2495 ที่พระนคร เชิญขวัญตัดสินใจหนีออกไปในคืนวันแต่งงานของเธอกับชายปอ หรือหม่อมราชวงศ์ปรเมศทิวัตที่สุชาดา แม่เลี้ยงใจร้ายวางแผนจับให้เธอแต่งงาน โดยพี่สาวต่างพ่อของเชิญขวัญ อย่างบิมวิภาสงสัยว่าทำไมชายปอถึงมาแต่งงานกับเชิญขวัญ ทั้งที่ชายปอกิ๊กกักอยู่กับแวววิภาน้องสาวของเธอ แท้จริงแล้วสุชาดาทำไปเพื่อที่จะฮุบสมบัติทุกอย่างของเชิญขวัญ ที่ในเรื่องพ่อของเชิญขวัญทำพินัยกรรมยกให้เชิญขวัญก่อนที่จะเสียชีวิต แต่เหตุการณ์กลับวุ่นวาย เมื่อเชิญขวัญกลับตกเป็นจำเลย ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรลงมือฆ่าชายปอ เชิญขวัญต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปไกลถึงภูพญาลอในหุบเขาทางภาคเหนือ เพื่อขอความช่วยเหลือจากชเลบุตรมฤคราช พี่ชายของพราวแสงแข เพื่อนเพียงคนเดียวของเธอที่เคยเรียนด้วยกันที่ปีนัง แต่เรื่องวุ่นวายยังไม่จบสิ้น เพราะเกิดการเข้าใจผิด เชิญขวัญถูกพาตัวไปที่ปางไม้วันเสวตของเขตคาม ไม่ใช่ปางไม้มฤคราชของชเลบุตร เชิญขวัญขอร้องให้ส่งตัวเธอไปหาชเลบุตรที่ปางไม้มฤคราช แต่ทันทีที่ได้ยินชื่อชเลบุตรมฤคราชทำให้เขตคามเกิดอาการโกรธจนคลั่ง ยัดเยียดข้อหาว่าเชิญขวัญเป็นนางนกต่อ สายของชเลบุตรที่ส่งมาล้วงความลับ และมาสร้างความวุ่นวายในปางไม้วันเสวต เชิญขวัญเลยรู้ว่าทั้งสองฝ่ายไม่ถูกกัน รุ่งเช้าเชิญขวัญเลยเดินป่าไปหาชเลบุตรเอง แต่ไปเจอหมูป่าไล่ล่าจนสลบ โชคดีที่ชเลบุตรมาพบเข้า เชิญขวัญเล่าเรื่องทั้งหมดให้ชเลบุตรฟัง เขาเต็มใจช่วยเหลือเชิญขวัญ และตั้งใจจะช่วยสืบหาความจริง เรื่องที่เธอถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร เชิญขวัญประทับใจในตัวชเลบุตร ชายหนุ่มรูปงามผู้เป็นที่พึ่งเดียวของเธอในเวลานี้ แต่เชิญขวัญได้ยินมาว่าการที่ชเลบุตรจะช่วยสืบเรื่องคดีของเธอทำให้ชเลบุตรตกอยู่ในอันตราย เชิญขวัญจึงตัดสินใจหนีจากปางไม้ของชเลบุตร และเข้าไปในเขตปางไม้ของเขตคามอีกครั้ง และยื่นข้อเสนอขอเป็นเมียกำมะลอของเขตคาม เพื่อปกป้องเขตคามจากบรรดาสาวๆ โดยเฉพาะหวานใจ ลูกสาวของเจ้าหน่อเมือง เศรษฐีใหญ่แห่งภูพญาลอ ที่คอยมาวุ่นวายเจ้ากี้เจ้าการในทุกเรื่อง แต่เขตคามไม่ได้สนใจหวานใจเลยแม้แต่น้อย เขตคามตอบตกลงรับข้อเสนอของเชิญขวัญ เพราะต้องการจับตาดูว่าเชิญขวัญเป็นนางนกต่อ หรือเป็นคนรักของชเลบุตรหรือไม่ หวานใจพยายามก่อกวนเชิญขวัญ โดยใช้ให้สีมาลาคนในปางของเขตคามคอยกลั่นแกล้งเชิญขวัญ แต่เชิญขวัญกลับพบความผิดปกติของบัญชี และความวุ่นวายในปางไม้วันเสวต เชิญขวัญสืบรู้ว่าเป็นฝีมือของหมอคำปอง พี่ชายของสีมาลา เชิญขวัญจึงจับตาดูสีมาลา และสะกดรอยตามสีมาลาที่แอบหนีออกไปจากปางไม้บ่อยๆ จนรู้ว่าสีมาลาเป็นคนของราชาเสือดำที่ค้ายาเสพติดและอาวุธเถื่อน สีมาลารู้ตัวคิดจะฆ่าปิดปากเชิญขวัญ แต่เขตคามรู้เรื่องและคิดจะจัดการสีมาลา เขตคามกับแดนสวงไล่ตามไป แต่กลับพบว่าสีมาลาถูกฆ่าปิดปากไปแล้ว การผจญภัยของเชิญขวัญในภูพญาลอที่เต็มไปด้วยอันตราย แล้วยังต้องเจอกับดอกแก้ว เพื่อนสนิทของพี่สาวเขตคาม และนุชซึ่งไม่ชอบเธออีกด้วย ชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป และสุดท้ายเขตคามหรือชเลบุตร ใครจะได้หัวใจของเชิญขวัญไปครอง ติดตามชมละครเว้าวอนรัก ทางช่อง 3 กด 33